สวัสดีซาวสะทุย สวัสดีซาว อะไรวะ สวัสดีชาวโซเชียล เออ ชาวโซเชียล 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 เออ ไม่ได้บริหาร กล้ามหน้า นะฮะตื่นมาก็ยังไม่ได้คุยกับใครก็เนี่ยเป็นประโยคแรกที่จะได้พูดเพราะฉะนั้น เบ้าหน้ายังไม่เข้าที่ วันนี้ผมมาอยู่ที่สนามปทุมสปีดเวย์ นี่ เพราะอะไร เพราะนี่เจ้านี้ ชัดพล Engineering หรือว่าเก่งนะฮะ นัก drift ก็ มีคนถามมาเยอะ ว่า พี่จิมมี่เป็น กรรมการสองรายการ Drift Competition กับ Underground Drift แล้ว Drift เป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมา มา มาเขาเรียกว่าโชว์ให้ดู แต่ว่าผมคำว่าโชว์ให้ดูผมไม่ได้ว่า จะอวดจะอ้างอะไรนะ แต่ว่า เอ่อล่าสุดที่ผม Drift เอาว่าล่าสุดที่ผมทำโดนัทดีกว่า เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ที่เอ่อ หลังซีคอน นะครับ แล้วผมก็ ไม่ได้ drift ไม่ได้อะไรอีกเลย เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนเปลี่ยนเบาะเป็น bucket seat กันหมด แล้วผมนั่งไม่ได้ นะสมัย โอ้โห เอาว่า ปี สองพัน ต้นๆน่ะ ตอนนั้นก็ drift เล่นกันอยู่หลังซีคอนก็ ทุกๆวันอาทิตย์ก็จะมาเจอกัน นะครับ เป็นคลับชื่อว่า Drift Mania Club ใน Racing Web ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชอบ Drift ก็จะมารวมตัวกันหลังซีคอน แล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อันนี้เล่าประวัติให้กันแล้วกัน เพราะว่า สำหรับคนที่ชอบ Drift ณ ณ ปีนั้นๆ ณ ตอนนั้นนะฮะ ก็จะมาเข้ากลุ่ม ใน Racing Web ก็มาพูดคุยกัน แล้วก็ มาลองลองผิดลองถูก มีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ก็จะมาสอนกัน จนกระทั่งมี ทาง W Work ก็เอานักแข่งญี่ปุ่นมา โชว์ ใช่ไหม พวกเราก็ได้ได้ดูเขาขับ แล้วเราก็เลียนแบบ คนนั้นคือเหมือนกับว่าผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าดึงเบรกมือ มาได้แบบไกลมากอะ่ะ ก็เราก็ทำตามกัน แล้วก็พัฒนากันต่อไป มีป๊อปปี้สไตล์ก็ชอบลองอะไรใหม่ๆ เราก็จะ ศึกษาเรียนรู้กันไป แล้วก็หลังจากนั้นก็มี กิกี้ นะครับตักนาแล้วก็นนสลานนท์ก็มา พอเข้ามาในวงการ drift ไทยก็ก็เปลี่ยนไปอีก ใช่ไหมเราก็จะ ศึกษาเรียนรู้ จากเขาแล้วเราก็ทำตามไปเรื่อยๆ จน ปี สองพันเก้า ก็ Motor Track ก็ได้นำ Formula Drift เข้ามา จัดนะฮะ แล้วก็โอ้โหตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเป็นอะไรที่ เปลี่ยนแปลงวงการดริฟท์ไทยอีกใช่ไหมเราก็ต้องเรียนรู้จาก ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย โอ้โหมีอีกมากมายจนกระทั่งปัจจุบัน อ่า อย่างที่บอกว่าวันนี้ จะมาลองดู ผมไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้มานานแล้ว แต่ว่า อ่าอย่างที่บอกว่า มีคนถามมาว่าเป็นกรรมการ ถ้าดริฟท์เป็นไหม แต่ถ้าถามผมจริงๆแล้วเนี่ย นักแต่งเพลงก็ไม่ได้ร้องเพลงเป็นผู้กำกับก็ไม่ได้ เป็นนักแสดงที่ดี หรือหรือแสดงเป็น ใช่ไหมฮะ ก็ อันนั้นก็แล้วแต่มุมมอง ก็ลองดูครับ เดี๋ยวลองดูว่า มาลื้อฟื้นกันว่า ผมจะทำได้แค่ไหนยังไง อาจจะด้วยแก่แล้ว แต่เป็นข้ออ้างไม่ได้ คนแก่ที่ดริฟอยู่ก็ยังมี รุ่นพ่อรุ่นลุงมี นะครับ ก็เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วก็มาตามดูว่า เห็นก็ว่าชัดพล เขาเปิดสอนด้วยก็นั่นแหละครับ ผมจะมาเรียนให้ดูว่า จะเรียนได้ดีแค่ไหนยังไง เดี๋ยวติดตามผมกัน ตอนนี้อาจารย์อาจารย์เก่งครับกำลังตรวจเช็ค รถ ความพร้อมนะครับ ก่อนที่จะ ออกไปลองกัน สำหรับคนที่อยากดริฟต์เนี่ย รถรถคันนี้เป็นรถก็เป็นรถ Cefiro ที่ทำมาเพื่อดริฟต์
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเครื่องมันต้องแค่ไหนยังไง
เครื่องนี้คือเครื่องเดิมเลยแต่ว่า
ก็ J หมายถึงว่า J หนึ่ง J อ่า
หนึ่งเจหนึ่ง เจเทอร์โบ
อ่าอ่าเกียร์ธรรมดา
ก็ก็เซตเป็นโบเดี่ยวเป็นเกียร์ธรรมดา
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องช่วงล่างก็อาจจะเป็นช่วงล่างสำหรับ drift ข้างหน้าส่วนหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังก็ต้องมี
อ่า
limited slip
อ่า
เพื่อให้เหมาะกับการ drift
แล้วแรงม้าของคันนี้
ประมาณ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย
ก็ก็ได้แล้ว
โดยประมาณใช่ก็ได้แล้ว
สำหรับสำหรับมือใหม่นะก็พอแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่
โอเคตีว่าสามร้อยอ่ะ
อ่ะสามร้อยประมาณนั้น
อ่าแล้วอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผมจะทำได้ไหม
อ่ะได้อยู่แล้วโหระดับ drift god มา
โอ้โหเรียก drift god เนี่ย drift galaxy เลยดีกว่าเนี่ย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าว่า
ได้ครับ เปิดเปิด on ให้หน่อย
โอเค
คลัตช์สูงมากแล้วเวลาเวลาขับอะพี่
มาเลยเด็
ให้เอาขาออกจากคลัตช์เลย
อ่า
เพราะคลัตช์มันสูง ปล่อยจะสุดแล้วรถถึงจะไป
ยากตรงนี้แหละ เฮ้ยกองเชียร์กดดันไงเหรอ
จะถ่ายคลิป
<laughs>
เป็นไร
เปล่ายังยังไม่ชิน
ไม่ไม่ครับเล่นๆก่อนแต่ไม่ก็ได้เลยนะ
อะไรนะ
ได้เลยนะ
เก่งอยู่แล้ว เอาตรงนะไม่ชินกับคลัตช์คลัตช์สูงใช่ไหม <laughs> คือเหมือนว่า เอาถ้าตรงๆนะมันสูง แล้วก็ ถ้าจะปล่อยหมดอ่ะมันต้องยกขาทั้งหมด
ใช่มันต้องปล่อยหมดเลยต้องปล่อยล้าขาออกไปเลย
อ่าแล้วพอยกขาทั้งหมดคราวนี้ติดพุง <laughs>
ไม่พี่ขาสมมติขาอย่างนี้ใช่ไหม ล้าขาออกนี้ออกไปทางซ้าย
อ๋อตอนนี้ออกทางซ้ายไม่ได้เพราะว่าเท้าพี่กว้าง พอออกเท้าปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
<laughs> มีปัญหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเรื่อย
ไม่เป็นไรก็ก็ก็ค่อยๆค่อยๆให้ชินก็ได้เลย จริงๆอ่ะวิ่งเหมือนน้องอินดี้ก็ได้พี่ถ้าพี่เริ่มสตาร์ท drift ได้หรืออะไรได้อะ
ๆอ่า
โยนโยน
เนี่ยยังไม่ได้ใช้เบรกมือใช้ไม่เป็น
ไม่วนเนี่ยวงกลมนี่ก็ได้เลยพี่
<laughs> เดี๋ยวลองลองใช้เบรกมือดูก่อน อันนี้คือให้เห็นความเป็นจริงเลยว่ายากง่ายแค่ไหนยังไง เมื่อกี้ผมลองเมื่อกี้คือเกียร์สอง ดึงเบรกมือแต่เหมือนว่าผมอาจจะยังไม่ชินกับคันเร่งหรืออะไรก็ตามมันมันต้องมากกว่านี้
ใช่ ต้องมากกว่านี้คืออย่างนี้พี่จิมมา speed น้อยด้วย
อ่า
แล้วเวลาพี่สมมติว่าพี่วิ่ง rolling มาอย่างนี้ก็ได้เกียร์สองดึงเบรกมือเข้าแล้วก็เดินคันเร่งออกเลย อ่า
ลองดู
เอาแค่โค้งเดียวก่อนได้พี่
โอเค คือตอนเนี้ย ยังไม่ชินกับคันเร่งเพิ่งคันเร่งค่อนข้างที่จะต้อง ใช้เยอะนิดนึงแล้วก็ เอ่อคลัตช์สูงมากคลัตช์นี่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายถึงจะเกาะ โอเค เหมือนกับว่า อ่าตอนนี้ กำลังที่จะจับอาการ ถามว่าโดนัททำได้ไหมโดนัทก็ทำได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเอ่อถ้ารถมันง่ายกว่านี้มันก็จะ เอ่อทำการโดนัทได้ง่ายเมื่อกี้อย่างที่ลองโดนัทอะทำทำว่าได้ไหมได้แต่ว่ายังไม่เป็นที่พอใจยังไม่สวยเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองดู มันควรที่จะปล่อยให้ มากกว่านี้ไหม
คือนี้พี่วิ่งมาใช่ปะพี่ดึงเบรกมือเหมือนรถแม่งอยู่แค่นั้น
โอเคนั่นแหละกำลัง
แล้วรถมันไปอย่างเงี้ย
กำลังคิดว่าน้อยไป
อ่าน้อยไปพี่วิ่งมาปุ๊บพี่ดึงให้มันขวางนี้เลยให้พวงมาลัยมันเคาน์เตอร์ไปได้ระดับหนึ่ง
อ่า
ให้ขวางแค่นี้แล้วพี่ก็เดินคันเร่งออก
โอเค
แล้วเวลาเดินคันเร่งออกเนี่ย เอ่อพยายามลงให้แรงลงให้แรงลงให้เร็ว
หมายคันเร่งคันเร่งเละ
คันเร่งพี่น้อยไปมากเลยอะเวลาอยู่ข้างนอกอะพี่ต้องเหยียบให้รอบมันสูงไปเลยเพราะผมตั้งตัดรอบไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่าอ่า โอเค อ๋อโอเคกลัว
ไม่ต้องกลัว
<laughs> โอเค มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รถเราเลยกลัวพัง
ไม่แล้วกลวยอ่ะพี่สามารถเอาไลน์ออกไปได้อีก
อ่า
ไม่ต้องแบบกลัวกินกลวยอ่ะเอาไปเลยเพราะว่า
เอาไม่ต้องโอเค เอาชิดกำแพงนี่เลยป่ะ <laughs> มากไป
โอเคเลยเมื่อกี้
อ่าแต่พวงมาลัย
แต่ พวงมาลัยเหมือนพี่เป็นคนที่แบบว่าพอโยนไปแล้วอ่ะ
อ่า กูจะไปอ่า
ล็อกพวงมาลัยเสร็จใช่ไหม เหมือนพี่ให้มันเปิดเปิดเยอะไปเลยทีเดียวซึ่งแล้วพี่ลงคันเร่งปุ๊บแบบกลายเป็นม้วน
โอเค เข้าใจ
คืออย่างนี้เปิดเยอะสตาร์ทติดได้แต่เวลาเราเดินคันเร่งออก
ต้องคืน
ใช่
โอเค
วิ่งไปปุ๊บใช่ไหม เราควรจะเปิดเยอะให้ได้ระดับหนึ่งพวงมาลัยอ่ะ
ได้ อ่า
ลองลองลองแค่ดึงเบรกมือได้แล้วเดินคันเร่งออกพอ
อ่า โอเค
ไม่ต้องจบโค้งก็ได้เราได้รู้ว่าองศารถที่มัน
โอเค
drift ไปแล้วอ่ะองศานี้พอประมาณไหมหรือน้อยไปหรือเยอะไปหรือถ้าเยอะไปเวลาเดินคันเร่งเลยอ่ะพี่จับท่าเนี้ยมันเดินละม้วนเลยถ้าพี่ลงคันเร่งแรง
โอเค อ่าฮะ
อ่าเป็นแบบนั้น
อันนี้เป็น เพิ่งใช้เบรกมือครั้งแรกเนี่ยมันเลยแบบว่า
มันมันไม่รู้มันมั่วหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยกูต้องมาความเร็ว
มันเลยไม่เข้าใจไหม
กูต้องยกคันเร่งกูต้องคลัตช์กูต้องเบรกมือกูต้องมันหลายอย่าง ตอนนี้จะจะไม่พยายามเกินไปคือจะไม่ให้ความเร็ว speed เยอะไปเดี๋ยวลองดู แต่อันนี้คือ ถ้าให้ถ้าให้คิดว่า เอ่อเขาเรียกว่า บอก ความไม่ดีก็คือตอนนี้เบาะเบาะไม่เข้ากับร่างกาย ท่านั่ง คลัตช์ต่างๆอันนี้มันยังไม่ไม่ได้เหมาะกับกับตัวผมเพราะว่าอันนี้มันรถของของเก่งเขาซึ่งรูปร่างเก่งรูปร่างผมมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น มันยังไม่เข้าเข้าล็อกเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรวันนี้ฝึกแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เขาเรียกเขาเรียกห้าว
สวยเลย ทำไมอ่ะ
โอ้ angle มาสวยมากนะเดี๋ยวขออีกครั้งพอละ โอ้โหเอาตรงนะกลัวมากเลยกลัวติดใจชิบหายแล้วคราวเนี้ย แต่เมื่อกี้เมื่อกี้สวยมาก angle โอ้โหสะบัด angle สวยมากแต่เราห้าวไงเราจะเราจะโชว์เอ่อ กองเชียร์ตรงนั้นว่าเออเดี๋ยวเราจะ drift มือเดียวให้ดูหมุนทั้งนั้น โอ้โห เหวี่ยงแรงสุดๆ แต่ก็ถือว่าขับง่ายถือว่าขับง่ายแต่ว่ายังไม่ชิน
ยังไม่ชินแล้วก็เมื่อกี้ผิดลาย
อ่า
ผิดลายคือสมมติว่าพี่ยูเทิร์นมาแล้วใช่ไหมยูเทิร์นปุ๊บแล้วเหมือนพี่ออกนอกนอกนอกพอพลิกมามันก็บีบเลย
ครับ อ่า อ่า
พี่ก็ต้องออกนอกมาปุ๊บพี่ก็ต้องออกนอกฝั่งนี้อีก
หาลายเนียน
อ่าหาลายคือไอ้โค้งที่พี่หมุนอ่ะผมแนะนำให้พี่สมมติว่าพี่ยูมาอย่างนี้ใช่ปะออกมานี้
ๆอ่า
ก็ออกแต่ตอนนี้เหมือน
อ่าก็คือไม่ต้องรีบสะบัดกลับ
ใช่แต่เปิดตอนนี้พี่อย่างเงี้ยโค้งมันอยู่นี้แล้วอ่ะพี่ก็ก็หมุนอยู่แล้ว
อืม
มันบีบเกิน
อ่า
คือพลิกแล้วมันบีบพยายามหาเหมือนเลขแปดอ่ะเราก็ต้องออกมาให้เยอะมากที่สุดเพื่อเราจะเข้าโค้งต่อไป
ครับ ครับ อ่าอันนี้ผม ผมเก่งกว่าเบนซ์ยัง
เก่งกว่าครับ อันนี้พูดเองด้วยผมเก่งกว่าครับ อันนี้ผมมอบเอง
<laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ ผมว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะ เพราะว่ารถเขาเดี๋ยวเขาต้องต้องฝึกต่อต้องสอนกันต่อเพราะฉะนั้นก็ เอ่อเอาไว้ติดตามกันต่อไป ผมว่าผมเริ่มติดใจแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาอีกนะฮะแล้วก็ให้ดูในการเรียนรู้กันต่อไปว่าเป็นยังไง ก็วันนี้ happy ครับ happy มาก สนุกมาก สนุกมากจนอย่างที่บอกกลัว กลัวติดใจ พอแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนเป็นไงบ้างความรู้สึกที่จะพูดอ่ะอันนี้หน่อย
ก็ ถ้าสมมติว่าเอาตรงๆผมเคย drift เล่นหลังซีคอนเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว วันนี้แค่มารื้อฟื้น ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะระดับหนึ่งระดับหนึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นเลยเรียนเลยเหมือนเหมือนกับมืออาชีพทั้งหลายแต่ว่าก็วันนี้ก็ถือว่า สนุกตอนเนี้ยมันเริ่มติดใจแล้วเนี่ย ไว้ตรงนี้แหละ อาจารย์อาจารย์ว่าไงที่ที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี้
ก็สิบห้าปีนะสิบห้าปีมา
อ่า
drift ได้เลยอ่ะก็น่าทึ่งอ่ะ
อ่า
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเวลาผ่านไปแต่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะฝีมือหรือว่าการที่เราเคยได้ร่ำเรียนมามันเอาใส่อะไรได้
ก็ drift สำหรับผมมันเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนจักรยาน ถ้าปั่นไปแล้วมันก็
ใช่ ก็เป็นก็ปั่นไป
มันก็มันก็ได้อยู่
ได้เหมือนว่ายน้ำแล้วต่อให้กี่ปีผ่านไปกลับมา
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ผมบอกในคลิปผมว่า
ได้
ผมยังไม่เหมือนกับว่ารถคันนี้มันยังไม่ได้เหมาะสำหรับผมเบาะ belt พวงมาลัยทุกอย่างมัน
ได้ทุกอย่าง ใช่แล้วความเคยชินเราไม่เคยใส่ด้วย
เพราะเมื่อกี้มันมีไอ้รอบสุดท้ายที่ผมโยนออกไปอ่ะพอผมจะคว้าพวงมาลัยคืนมันดันไม่ถึง ก็เหมือนกับว่าติด
แล้วเรื่องท่านั่งด้วยอะไรหลายอย่างด้วยทำให้เราไม่พร้อมควบคุมยาก
แสดงว่าผมต้องสร้างรถเอง
ใช่ประมาณนั้น
ประมาณนี้ก็ใครสนใจมาเรียนก็ลองติดต่อดูนะก็ ถือว่าสนุกสนุกจริง เอาว่าใครมาลองติดใจทุกคนอยู่แล้วแหละก็ ลองติดต่อเก่งดูแล้วกัน ก็ได้อยู่นะพอได้อยู่ ถือว่า <laughs> ดูเฮกันใหญ่เลยดูเฮกันใหญ่เลย <laughs>